เช้านี้ปิ้งปลากินครับพี่น้อง ปิ้งปลากับข้าว โอ้ย ลมแฮง กับข้าวกินอยู่ครับ กินก็สวยแล้วครับ โอ้ย กับข้าวก็มาสวยๆ ได้เนาะ บ้านพี่น้องลมแฮงบ่ ยามลมหนาวแล้วได้เนี่ย พี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อ ช่องยูทูบบุญเรือง ไชโย ขอบคุณที่ติดตาม และให้กำลังใจตลอดมาครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่หลาย หลายๆ อยู่ทางใดก็ได้ ขอขอบคุณ ขอขอบคุณ โอ้ย ปิ้งปลากระไม้ ครับ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังแล้วครับมื้อนี้ ขอกราบคำว่า สวัสดีครับผม